คาถาอุณหิสสวิชัย เป็นคาถาที่พระพุทธเจ้าแนะนำให้เทวดาองค์หนึ่งที่กำลังจะหมดอายุไข สวดต่ออายุให้แก่ตนเอง ผู้ใดรักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์ ประพฤติธรรมให้สุจริตอยู่เสมอ และสวดคาถาบทนี้เป็นประจำ จะมีอานุภาพช่วยสะเดาะเคราะห์ต่ออายุให้ยืนยาว นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อัตถิอุณหิสสวิชโย ธัมโมโลเกอนุตตโร สัพพสัตตะหิตัตถายะ ตังตวังคันหาหิเทวเต ปริวัชเช ราชทันเท อมนุสเสหิ ปาวะเก พยัคเฆ นาเควิเสภูเต อาการมะระเนนะวา สัพพสมามรณามุตโต ทะเปตวาการมาริตัง ตัสเสวะอานุภาเวนะ โหนตุเทโวสุขีสทา สุทธสีลังสมาทายะ ธัมมังสุจริตังจเร ตัสเสวะอานุภาเวนะ โหนตุเทโวสุขีสทา ลิขิตังจินติตังปูชังธารนังวาจะนังคะรุง ปะเรสังเทสนังสุตตวาตัสสะอายุปวันทตีติ อัตถิอุณหิสสวิชโย ธัมโมโลเกอนุตตโร สัพพสัตตะหิตัตถายะ ตังตวังคันหาหิเทวเต ปริวัชเช ราชทันเท อมนุสเสหิ ปาวะเก พยัคเฆ นาเควิเสภูเต อาการมะระเนนะวา สัพพสมามรณามุตโต ทะเปตวาการมาริตัง ตัสเสวะอานุภาเวนะ โหนตุเทโวสุขีสทา สุทธสีลังสมาทายะ ธัมมังสุจริตังจเร ตัสเสวะอานุภาเวนะ โหนตุเทโวสุขีสทา ลิขิตังจินติตังปูชังธารนังวาจะนังคะรุง ปะเรสังเทสนังสุตตวาตัสสะอายุปวันทตีติ อัตถิอุณหิสสวิชโย ธัมโมโลเกอนุตตโร สัพพสัตตะหิตัตถายะ ตังตวังคันหาหิเทวเต ปะริวัชเช ราชะทัณเฑ อะมะนุสเสหิ ปาวะเก พะยัคเฆ นาเค วิเสภูเต อะกาละมะระเณนะ วา สัพพัสมา มะระณา มุตโต ฐะเปตวา กาละมาริตัง ตัสเสวะ อานุภาเวนะ โหนตุ เทโว สุขี สะทา สุทธสีลัง สมาทายะ ธัมมัง สุจริตัง จะเร ตัสเสวะ อานุภาเวนะ โหนตุ เทโว สุขี สะทา ลิขิตัง จินติตัง ปูชัง ธารณัง วาจะนัง คะรุง ปะเรสัง เทสนัง สุตตวา ตัสสะอายุปวัฑฒตีติ สวดภาวนาสามจบทุกค่ำเช้า จะประสบความร่มเย็น เจริญด้วยโชคลาภ ทำการสิ่งใดสำเร็จลุล่วงด้วยดี อยู่เย็นเป็นสุขร่มเย็น แคล้วคลาดปลอดภัยดีนักแล